ใครอยากได้บ้านสวยราคาไม่แรงและอยู่ในปลวกแดงขอยกมือขึ้น ทาวน์โฮมชั้นเดียวสองชั้น บ้านแฝดก็ยังมีแถมราคาดีดีอยากได้ก็ยกมือขึ้น
Preview. Preview.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสาเนี่ยพาทุกคนมาอยู่ที่โครงการ The Grand UDP ค่ะ บริหารงานโดยบริษัทอุดมพัฒนา Property จำกัดนะคะ ที่นี่นะคะเป็นบ้านที่มาพร้อมกับแนวคิด Eco Home ค่ะ ประหยัดพลังงาน และสไตล์บ้านของที่นี่นะคะ ก็โดดเด่นมากๆ ถูกออกแบบมาในสไตล์อเมริกันคันทรีร่วมสมัยนะคะ หรือกึ่งสไตล์นอร์ดิก ซึ่งเป็นบ้านหลังคาสูงนะคะ ที่ในช่วงนี้กำลังอยู่ในเทรนด์แบบบ้านที่กำลังมาแรงมากๆเลยค่ะ แต่วันนี้เช่นเคยนะคะ บ้านดีมีดีลเนี่ยไม่ใช่รายการที่จะพามาดูบ้านแค่อย่างเดียวแน่นอน แต่เราเนี่ยจะได้ดูทั้งบ้านที่คุ้มค่านะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นต่างๆ มากมายเลย โครงการนี้นะคะจะประหยัดพลังงานยังไง ใช้วัสดุแบบไหน และการประหยัดพลังงานของเขาเนี่ยคืออะไร เราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ
ที่ตั้งของโครงการนะคะจะอยู่ที่ถนนแม่น้ำคู้ซอยหนึ่ง ตำบลแม่น้ำคู้ อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง เดินทางมาโครงการเนี่ยง่ายมากๆค่ะ เริ่มต้นเดินทางจาก ซี เค Plaza นะคะ เดินทางมาบนถนน สามหนึ่งเก้าหนึ่ง ผ่านสี่แยกวังตาผิน ขับตรงมาอีก ผ่านสี่แยกมาบเตยค่ะ ขับตรงมาเรื่อยๆ หลังจากนั้นนะคะ ให้เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยแม่น้ำคู้ซอยหนึ่ง ขับเข้ามาอีกประมาณ สอง กิโลเมตรเท่านั้น จะเจอโครงการ The Grand UDP ที่มีซุ้มประตูทางเข้าที่สวยงามอยู่ทางซ้ายมือค่ะ ทำเลของโครงการนี้นะคะ เงียบสงบแล้วก็เป็นส่วนตัวมากๆ แล้วก็ยังใกล้กับแหล่งอำนวยความสะดวกเนี่ยรอบๆโครงการเพียบเลยค่ะ อย่างเช่น อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล ตลาดแม่น้ำคู้ ตลาดแม่น้ำคู้ซอยสาม ตลาดปลวกแดง ตลาดวังตาผิน ห้าง ซี เค Plaza มินิบิ๊กซี เซเว่นอีเลฟเว่น นอกจากนี้นะคะก็ยังอยู่ใกล้แหล่งงานอย่าง นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ นิคมอุตสาหกรรมอีสเทิร์นซีบอร์ด นิคมอุตสาหกรรมเหมราชสี่ นิคมอุตสาหกรรมสยามอีสเทิร์น บางบริษัทนะคะมีรถรับส่งผ่านหน้าโครงการด้วย สะดวกมากๆเลยค่ะ หน้าซุ้มประตูทางเข้าโครงการนะคะ มีขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็ยังมีการปูด้วยคอนกรีตสแตมป์ที่สวยงามเลยนะคะสำหรับการเข้าออกโครงการเนี่ยจะใช้ระบบคีย์การ์ด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ รักษาความปลอดภัยคอยดูแลความเรียบร้อยให้ ได้มาตรฐานหายห่วงแน่นอน เพราะว่าผ่านการเทรนมาอย่างดีค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีกล้อง ซี ซี ที วี รอบโครงการอีกด้วยนะคะ ภายในโครงการก็ยังมีสวนสาธารณะขนาดใหญ่ให้ความร่มรื่นด้วย ในช่วงที่แดดร่มลมตกเนี่ยก็ออกมาเดินเล่นทำกิจกรรมได้ด้วยค่ะ
บ้านภายในโครงการ The Grand UDP เนี่ยมีจำนวนทั้งหมดอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด ยูนิตนะคะ และทุกยูนิตเนี่ยเขาลงเสาเข็มด้วยทุกหลังเลยนะคะ รูปแบบบ้านนะคะออกแบบมาในสไตล์กึ่งนอร์ดิก ที่ผสมผสานการออกแบบให้กลมกลืนกับสภาพอากาศของประเทศไทยนะคะ ที่ร้อน โดยการที่ปรับเพดานเนี่ยให้สูงขึ้น และเพิ่มช่องหน้าต่างตามทิศทางลมค่ะทำให้บ้านเนี่ยเย็นสบายมากๆเลยค่ะ บ้านเนี่ยก็มีให้เราเลือกด้วยกันทั้งหมด สาม แบบนั่นก็คือ แบบที่ หนึ่ง บ้านแฝดชั้นเดียว สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ที่จอดรถ สอง คัน พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบแปด ตารางเมตร แบบที่ สอง ทาวน์โฮม สอง ชั้น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ที่จอดรถ สอง คัน พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร และสุดท้ายคือแบบที่ สาม ค่ะ เป็นทาวน์โฮมชั้นเดียว จะมีให้เลือก สอง รูปแบบนะคะ นั่นก็คือแบบ หนึ่ง ห้องน้ำและแบบ สอง ห้องน้ำค่ะ แต่ในเรื่องของฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยจะเหมือนกันเลย คือมี สอง ห้องนอนที่จอดรถอีก หนึ่ง คัน และมีพื้นที่ใช้สอย แปดสิบเจ็ด ตารางเมตรค่ะ วันนี้นะคะสายเนี่ยจะพามาดูบ้านแบบทาวน์โฮมสองชั้นหลังนี้เลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะ แนวคิดในการออกแบบบ้านของโครงการเนี่ยคือประหยัดพลังงาน ตั้งแต่ผนังของบ้านเลยนะคะ ที่ก่อด้วยอิฐนวัตกรรมใหม่ กันความร้อนจากภายนอกนะคะทำให้บ้านเนี่ยเย็น และใต้หลังคานะคะ ก็ยังมีฉนวนกันความร้อนค่ะ พร้อมกับทำฝ้าชายคานะคะ ให้เป็นแบบรูระบายอากาศทำให้อากาศเนี่ยถ่ายเทได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ที่จอดรถนะคะ ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับต่อเติมหลังคาโรงจอดรถให้ด้วย เวลาจอดรถนะคะ จะได้ไม่ต้องตากแดด แล้วก็กันฝนให้ด้วยดีมากๆเลยค่ะ สังเกตจากประตูทางเข้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นบานสไลด์ขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ ทั้งหมดของแนวคิดและการออกแบบนะคะ จะทำให้ผู้อาศัยเนี่ยมีความเย็นสบายทั้งกายและใจเลยค่ะ พอเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ จะเจอกับโซนนั่งเล่นค่ะ ดูสิคะภายในเนี่ยสูงโปร่งมาก เพราะว่าเซลลิ่งเนี่ยสูงมากเลยนะคะ เกือบ สาม เมตรเลยค่ะทำให้เราเนี่ยไม่รู้สึกอึดอัดเลยนะคะ เวลาที่เรามาใช้เวลาอยู่ตรงพื้นที่นี้นะคะ และภายในบริเวณนี้นะคะ ก็ยังมีพื้นที่อเนกประสงค์ให้อีก ที่มีการทำกำแพงกั้นนะคะ แยกสัดส่วนที่ชัดเจน ซึ่งส่วนนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็นพื้นที่ในการทำงาน หรือว่าเป็นมุมอ่านหนังสือสำหรับคนในครอบครัวเนี่ยก็ได้นะคะ ถัดไปใกล้ๆกันนะคะ ก็จะมีห้องเก็บของให้ด้วยค่ะ อ่า ขยับมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะมีห้องน้ำชั้นล่างให้ด้วยค่ะ เอาไว้ใช้รับแขกนะคะ หรือว่าจะเอาไว้ใช้เวลาที่เราลงมานั่งเล่นชั้นล่างเนี่ย ก็สะดวกสบายไม่ต้องขึ้นไปใช้ด้านบนค่ะ มุมถัดมานะคะ คือส่วนของพื้นที่รับประทานอาหารค่ะ ค่อนข้างกว้างขวางเลยนะคะ โดยพื้นที่นี้จะเชื่อมต่อมาจากโซนนั่งเล่นค่ะ และยังใกล้กับโซนครัวด้วยนะคะ จะสังเกตได้ว่าเขาออกแบบมาให้เป็นพื้นที่เปิดโล่งเข้าหากันหมดเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับโซนครัวนะคะ ถ้าใครต้องการจะต่อเติมให้เป็นโซนปิด เพราะอาจจะกังวลในเรื่องของกลิ่นรบกวนเนี่ยก็สามารถทำได้ค่ะ โซนซักล้างหลังบ้านนะคะ เชื่อมต่อมาจากโซนครัวค่ะ ด้านหลังเนี่ยกว้างมากๆเหมือนกัน ปูกระเบื้อง แล้วก็ต่อเติมหลังคาพร้อมกับรางน้ำฝนเนี่ยไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ แล้วก็ยังต่อเติมกำแพงสูงนะคะ ที่เอาไว้ปิดบังสายตาจากผู้คนภายนอกเนี่ยได้อีกด้วย ถึงแม้ว่าบ้านเราเนี่ยจะติดกับบ้านหลังอื่นๆนะคะ แต่ก็มีความเป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนกันค่ะ แปลนชั้นบนนะคะจะประกอบไปด้วย สาม ห้องนอนและ สอง ห้องน้ำค่ะ บนชั้นสองนะคะจะมีห้องน้ำส่วนกลางให้นะคะสำหรับคนในครอบครัวได้เอาไว้ใช้ร่วมกันนะคะ มีขนาดที่กว้างมาก ด้านในนะคะก็มีฟังก์ชันที่ครบครัน อาบน้ำได้ แยกส่วนเปียกแห้งให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของห้องนอนกันบ้างค่ะ ห้องนอนแรกนะคะ คือห้องนอน Master Bedroom ค่ะ เป็นห้องขนาดใหญ่ที่สุดในบ้านนะคะ มีพื้นที่ให้จัดห้องสวยๆได้แบบสบายๆ สำหรับใครนะคะที่มีเสื้อผ้าเยอะๆเนี่ยจะ built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ก็ทำได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ความพิเศษของห้องนี้ก็คือ มีมุมที่เราเนี่ยสามารถจัดเป็นมุมอ่านหนังสือ หรือมุมนั่งทำงาน ที่สามารถตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยได้เลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ มีห้องน้ำในตัวให้ด้วย ซึ่งสุขภัณฑ์ที่ทางโครงการเขาใช้นะคะ ก็เป็นของคอตโต้ทั้งหมดเลยค่ะ ด้านในเนี่ยมีพัดลมระบายอากาศให้ด้วย สำหรับภายในห้องนอน Master Bedroom นะคะ จะถูกออกแบบมาให้อยู่ในโซนของฝั่งหน้าบ้านค่ะ ทำให้มีระเบียงส่วนตัวภายในห้องนอนด้วยนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นพื้นที่ของห้องนอนที่สอง แล้วก็ห้องนอนที่สามค่ะ จะอยู่ติดกันเลย อยู่ในฝั่งของทางหลังบ้านนะคะ ซึ่งทั้งสองห้องเนี่ยมีขนาดที่เท่ากันนะคะ ทั้งสองห้องเลย ด้านในเนี่ยทางโครงการเขาก็จัดสัดส่วนการใช้งานมาให้ดูว่า สามารถวางเตียงขนาด สามจุดห้า ฟุตได้นะคะ ก็จะมีพื้นที่ในการใช้งานอื่นๆ ซึ่งอาจจะลงเป็นตู้เสื้อผ้าหรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งไว้ในห้องเนี่ยก็ได้ค่ะ หรือถ้าเราเนี่ยขยับเตียงมาชิดกำแพงเลยนะคะ เราก็จะได้พื้นที่ทางเดินที่มากขึ้นกว่านี้ด้วยค่ะ สาวว่าหนุ่มๆสาวๆอย่างเราเนี่ยพลาดไม่ได้แล้วแหละ เพราะว่าโครงการ The Grand UDP นะคะ เขาออกแบบบ้านโดยมีแนวคิดเพื่อคนรุ่นใหม่ ตั้งแต่การออกแบบบ้านนะคะ ที่มีรูปทรงภายนอกเนี่ยมีเอกลักษณ์โดดเด่นเลย แล้วก็ยังมีการออกแบบพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านเนี่ยเป็นพิเศษอีกด้วย ให้ใช้งานได้คุ้มทุกตารางนิ้ว แถมยังมีพื้นที่ใช้สอยที่ครบครันไม่แพ้บ้านเดียวเลยค่ะคุณผู้ชม ต้องลองเข้ามาเยี่ยมชมโครงการด้วยตาของตัวเองแล้วแหละ ถ้ายังไม่เชื่อ
สำหรับโปรโมชั่นดีๆ ที่จะแถมให้ฟรีขอบอกเลยว่า
คุ้ม ฟรี ทองคำหนัก หนึ่ง บาท หรือ built-in ชั้นวางทีวีห้องรับแขก เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ฟรี ค่าส่วนกลางล่วงหน้า หนึ่ง ปี ฟรี ถังเก็บน้ำสำรอง ฟรี ปั๊มน้ำอัตโนมัติ ฟรี เคาน์เตอร์ครัว พร้อมซิงค์ล้างจานหลังบ้าน ฟรี มิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟ ฟรี เดินท่อกำจัดปลวกใต้ฐานอาคาร ฟรี ฉนวนกันความร้อนใต้หลังคา ฟรี ปรับดิน ปลูกหญ้า ฟรี แอร์หนึ่งเครื่อง ขนาด เก้าพัน บี ที ยู ตามสเปคโครงการนะคะ ฟรี ปูกระเบื้องพื้นโรงจอดรถ และก็กระเบื้องหลังบ้านสำหรับบ้านแฝดค่ะ ฟรี ต่อเติมโรงจอดรถให้ แล้วก็ห้องครัวสำหรับทาวน์โฮมชั้นเดียวและ สอง ชั้นค่ะ และฟรีกริ่งหน้าบ้านให้ด้วย โอ้โห พูดของแถมจนเจ็บคอขนาดเนี้ย มันคุ้มมากๆเลยนะคะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของโครงการ The Grand UDP แม่น้ำคู้ปลวกแดงค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจก็สามารถเข้ามาสอบถามและเยี่ยมชมโครงการได้เลย สำนักงานขายเนี่ยเปิดให้บริการทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นเลยค่ะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยจะมานอกเวลาทำการก็สามารถโทรนัดล่วงหน้าได้นะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ตามเบอร์ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้เลยค่ะสำหรับ อี พี หน้านะคะ สาและรายการบ้านดีมีดีลของเรา จะพาไปชมบ้านและดีลดีๆที่ไหน ติดตามกันได้ที่เพจ Facebook บ้านดีระยอง เว็บไซต์บ้านดี ดอท คอม และช่อง YouTube บ้านดี Channel นะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย